สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa ในคลิปนี้ก็มี deck มาขายเช่นเคยนะฮะ แล้ววันนี้เรายังอยู่กับ Blob นั่นเอง เป็นการ์ดใหม่ที่มาแรงแล้วก็เล่นสนุกมากๆนะ ทุกคนต่างให้เสียงเดียวกันว่าเก่งนะฮะ มา วันนี้เราอยู่กับ Blob Thanos นั่นเองครับ ก็ใส่แพ็กเกจ Thanos control มานั่นเองครับทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเล่นลำบากขึ้น แล้วก็รวมถึงมีอัญมณีเพิ่มการ์ดใน deck นะทำให้ Blob กินอัญมณีไปได้พลังก็เพิ่มขึ้นด้วย ขอแนะนำการ์ดกันทีละใบก่อนเลยนะครับ ใบแรกครับเป็นไซล็อกครับสองจี้สอง power เปิดตัวบวกหนึ่งจี้ turn หน้านะ ก็ deck Thanos control นะก็ต้องมีการแลนเหมือนไซล็อกแน่นอน เพราะถ้าเราไป turn ห้าไวขึ้นเนี่ย เราก็จะสามารถ protect lockdown ทิ้งไปได้เลย หรือว่าเล่นไดโนเนี่ยตัวใหญ่ๆได้ได้ไวขึ้นนะ ต่อมาก็เป็น Gladiator ครับสามจี้เจ็ด power กับความสามารถเปิดตัว นำการ์ดหนึ่งใบจากฝ่ายตรงข้ามมาลงมาเลยนะ แล้วก็ถ้าเขาเบากว่า Gladiator เนี่ยก็โดนยิงทิ้งไปเลยนั่นเอง ก็เป็นการ์ดที่มี power แรงดีนะ ให้ Blob กินก็ดีฮะ หรือว่าถ้าเราเลือกการ์ดอีกฝ่ายที่ลงมาเป็นตัวใหญ่เนี่ย เราก็ยังมีชางคีไว้แก้ได้นั่นเองฮะ ต่อมาก็เป็นแม็กซิมัสนะสามจี้เจ็ด power เช่นกันนะ เปิดตัวฝ่ายตรงข้ามจั่วการ์ดสองใบ ก็ทำให้อีกฝ่ายจั่วการ์ดสองใบ แต่ว่าเราเอาแค่ power ของแม็กซิมัสอยู่แล้วนะ จั่วการ์ดสองใบเราอาจจะมองข้ามไปได้นั่นเอง ต่อมาก็เป็น tech card อย่างชางชีครับสี่จี้สาม power เปิดตัวทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามทุกใบที่มีพลังต่อสู้สิบหน่วยขึ้นไปนะ ก็เป็น tech card ที่ทุกคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาอะไรฮะ แล้วก็สมัยนี้นะตอนนี้มีการ์ดตัวใหญ่ระบาดก็เป็น tech card ที่จำเป็นมากนะณปัจจุบัน ต่อมาฮะเป็นการ์ดสี่จี้แปด power ที่ทุกคนมองข้ามกันมาอย่างยาวนานนะครับคือคอสโบนนะ เพราะว่าความสามารถของเขาเนี่ยคือลงการ์ดได้ในพื้นที่ที่คุณกำลังชนะอยู่เท่านั้น ทำให้อาอาจจะเล่นยากไปนิดหนึ่งนะครับสี่สี่ energy เนี่ยไปเล่นเป็นเจนฟอสเตอร์ไม่ใช่เจนฟอสเตอร์ โจเจสสิก้าโจนเออเจสสิก้าโจนหรือเรสคิวเนี่ยอาจจะง่ายกว่าหรือเปล่าคอสโบนจึงถูกมองข้ามไปแต่ว่าตั้งแต่ Blob เข้ามาเนี่ยการที่เป็นสี่จี้แปด power เลยเนี่ยทำให้ Blob สามารถกินแล้วก็ได้ power ที่เยอะกว่าใบที่ว่ามาข้างต้นนะฮะจึงเป็นใบที่น่าเล่นมากๆใน deck นี้นั่นเอง ต่อมาเป็น Devil Dinosaur ครับห้าจี้สาม power กับความสามารถต่อเนื่องนะบวกสองพลังต่อสู้ต่อการ์ดหนึ่งใบในมือคุณ ก็ยิ่งไป deck Thanos อยู่แล้วนะ สามารถเติมมือตัวเองได้อย่างไม่ขาดนะทำให้ Devil Dinosaur ใน deck นี้เนี่ยก็ค่อนข้างตัวใหญ่ใช้เล่นเลยฮะ ต่อมาก็เป็น ห้าจี้ สาม power อย่าง Professor X นะฮะ ต่อเนื่องล็อกดาวน์พื้นที่นี้คือลงอะไรไม่ได้ทำลายย้ายบาบาไม่ได้เลย มีแค่น้องเจี๊ยบใบเดียวที่ทำได้ ก็ถ้าเรา ramp ใน turn ที่สามไว้ turn สี่จะมี ห้าจี้พอดีนะทำให้เราสามารถเล่น Professor X ไวได้อีกฝ่ายก็จะเล่นลำบากมากขึ้นนั่นเองฮะ ต่อมาก็เป็นวิชั่นนะ ห้าจี้ แปด power ย้ายได้ turn ละครั้งนั่นก็เอาไว้แก้ในที่ที่เราลงไปแล้วตายหรือลงไม่ได้นั่นเอง ต่อมาก็เป็น ห้าจี้ สิบ power ครับกับ Doctor Octopus ครับเปิดตัวดึงการ์ดสี่ใบในมือฝ่ายตรงข้ามลงมาพื้นที่นี้นะ ก็เราเป็น deck control อยู่แล้วนะ การที่ควบคุมให้ฝ่ายพื้นที่เต็มไปเลยเล่นไม่ได้เนี่ยก็เป็นความสามารถที่น่าสนใจฮะบวกก็ว่าเป็นมีสิบ power ด้วย ถ้าเราได้เล่น Blob เนี่ยแล้วเขาอยู่ใน deck เนี่ยก็ทำให้ Blob เราตัวใหญ่ขึ้นไปอีกนั่นเองฮะ ต่อมาก็เป็นการ์ดใหม่อย่างพี่บ๊อบนะฮะหกจี้สี่ power กับความสามารถเปิดตัวนะรวม deck ของคุณเข้าการ์ดใบนี้นะก็คือจะตัวใหญ่เบิ่มๆเลยต่อเนื่องย้ายไม่ได้อันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าย้ายไม่ได้เนี่ยมันใช้ในกรณีไหนได้บ้างนะ ก็ใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะฮะย้ายไม่ได้มันเก่งยังไงบ้างโอเคต่อมาก็เป็น Thanos ครับตามชื่อ deck นะหกจี้สี่ power ครับเมื่อเริ่มเกมสับอัญมณีทั้งหมดนะเข้า deck คุณ เนื่องจาก Thanos เนี่ยเป็นการ์ดที่มี power ค่อนข้างสูงแล้วก็มีอัญมณีด้วยเนี่ยการนำมาเล่นกับ Blob ทำให้น่าสนใจมากขึ้นครับผม แล้วก็การ deck เราเยอะอยู่แล้วนะ ก็มาดูกันครับว่า Thanos กับ Blob เนี่ยจะเก่งแค่ไหนกันเชียว ต่อมาก็เป็นแมกนีโตครับหกจี้สิบสอง power ทีเดียวครับเปิดตัวย้ายการ์ดฝ่ายตรงข้ามทุกใบที่ใช้สามสี่จี้มาที่นี่นะ ก็เป็นการ์ดที่น่าสนใจใน deck control เช่นกันนะเนื่องจากมี power กับ energy ที่ค่อนข้างสวยครับแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีอ่า deck ของเซราเซิร์ฟเฟอร์หรือว่าเซบาสเตียนชอนะก็ก็มีอยู่ฮะการดึงสามสี่จี้มาทำให้ฝ่ายอาจจะปั่นป่วนได้เช่นกันนะ แล้วก็เป็นการ์ดที่มี power คุ้มใช่ไหมก็ทำให้บ๊อบเราโตขึ้นได้อีกถ้าเขาอยู่ใน deck นั่นเอง มาครับผมก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม gameplay กันนะครับผมก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยครับมาลงไปกดกันแล้วก็ไปรับชม gameplay กันได้เลยฮะ
ตาลิขิตไว้แล้ว
มาครับผมเปิดเกมนี้ turn ที่หนึ่ง location แรกออกมาเป็นเอลิเซียมนะลดจี้หนึ่งหน่วยนะทุกใบ ค่อนข้างน่าสนใจ เราไปตัวใหญ่แต่เรามี stone เยอะอาจจะต้องรีบเคลียร์ฮะ ผมเปลี่ยนทางขวาแล้วก็ลง space ไว้แล้วกันฮะเพื่อจั่วเนาะ เปลี่ยนได้เป็นวอชิงตันฮะ ไม่ได้ใช้ความสามารถจากวอชิงตันดีซีอยู่แล้วฮะเกมนี้ เขาเป็นนักสปอร์ตอาจจะเป็น deck อินชินอร์หรือเปล่าฮะ ตรงกลางเป็นเดลี่บิลเกิลฮะได้การ์ดบนมือเป็นอินฟินอร์ดเขาได้อะไรเราไปเราไม่รู้ฮะ อืม drop ห้าเรามีเล่น turn ใช้สี่ turn นี้เรา ramp ได้ ramp ได้เราจัดเลยเป็นกราเดเตอร์ฮะ แล้วก็ Time Stone ramp ขึ้นไปเนาะเอาเป็นตรงกลางแล้วกันฮะ เขามีอินฟินอร์ดแล้วเพราะฉะนั้นไม่น่าจะดึงตัวใหญ่มาปะ เป็นทัสมันเตอร์ฮะสวยครับยิงไปปิ้ว แล้วเรา ramp มาแล้วฮะ ที่น่าสนใจคือเขามีอินฟินอร์ดบนมือ เขามีการ์ดบนมือกี่ใบ หกใบ เราลากลงมาเนี่ย ชางชีเรารอเสืออยู่ ผม snap ใส่เลย
Snap!
ไปดูกัน พออินฟินอร์ดลงมา เรามีชางชีรอต้อนรับ เขาเล่นมาหนึ่งใบฮะโอ้โหเป็นทางขวาเหมือนกันนะ มีอินฟินอร์ดหรือเปล่าโอเค
ยินดีที่ได้พบ
ชาโดว์คิงฮะเสียไปแล้วแล้วเป็นพี่ล็อบฮะ deck เขาแตกเรียบร้อย อย่างนี้เราชนะชัวร์ฮะ กับชัวร์ๆเลยผมมั่นใจมาก ทางขวาเขาเล่นไม่ได้ ผมเล่นเป็นคอสโบนเนาะ ใส่ล็อกไว้หนึ่งใบ นั่นแหลมแล้วก็ไมโตนจั่ว ผมยังไม่ชังคีนะ ชังคีเธอสุดท้ายแล้วกัน ทางขวาเขาแก้อะไรไม่ได้แล้วอ่ะ ยังไงเราก็ชนะชัวร์ฮะ โอเค เราเล่นเป็น Thanos เนาะ เราเล่นชิลมากครับตอนนี้ เป็นโซสโตนไว้ได้นะ หรือไม่เล่นก็ได้นะ ศูนย์จี้ เล่น turn หน้าดีกว่า เราเล่นชิวๆฮะ เขายังไม่ยอมอีกเหรอ เราชิวๆไง เราอะไร แม็กซิมัสก็ได้นะ แม็กซิมัสก็แรงดีฮะ ไปบวกเจ็ดโซโซนกลางฮะ เขาเล่นมาสามใบฮะ ไอ้สองใบทางซ้าย นี่เขาไม่ไหวเราหรือเปล่าฮะ เตะไปเต็มที่ฮะ ตายไปสองใบ ชนะมาได้เพราะด็อกเตอร์ออโตพูสแบกฮะ ตานี้ จี จี ฮะ
ชัยชนะฟ้าลิขิตไว้แล้ว
มาต่อกันครับผม เปิด location แรกฮะ ออกมาเป็นแอสการ์ดครับ ใครชนะจั่วสอง เราต้องถอยก่อนนะ ทำโซนให้ให้ดีก็ต้องต้องเล่น turn ที่สามเท่านั้น ต้องแรมอินเฟอร์โนเอาผ่านดีกว่า เขาก็ผ่านเหมือนกันฮะ เอลิเซียม โอ้โห พี่มาช้าไปหน่อยเนาะ ถ้าเอาแรมเอลิเซียม แรม turn นี้จะเป็นเท่าไหร่ แรมไปสอง turn หน้าเราจะเป็นมีหกจี้ใช่ไหม งั้นผมจัดเลย ที่แอสการ์ดนี่แหละ เราต้องการจั่วอยู่แล้วด้วยครับ เป็นมิสเตอร์เนกาทีฟฮะ โห นับว่าเขาโชคดีมากนะ มีเอลิเซียมให้ฮะ โอเค อย่างนี้เราปิดทิ้งไปเลย ชนะชัวร์ครับทางซ้าย snap ใส่
โอ้ snap
ทางซ้ายเราชนะชัวร์อยู่แล้ว เราแค่ต้องลุ้นตรงกลางกับทางขวา เขาเป็นไอออนแมนนะที่ได้มาจากเนกาทีฟเลยเหรอ
ฉันคือ ไอออนแมน
โอ้โห ถือว่าเขาไฮโลนะ top deck
ฉัน คือ ไอออนแมน
โหดมาก เป็นไอออนฮาร์นะ ปุบปิดปุบปิด ก็ยังไม่ไหวเราฮะ turn ที่ห้าแล้วครับ เราอยากจะเล่น Blob เลยหรือเปล่า อาจจะไม่นะ เพราะว่า turn หน้าเราอยากจั่วอยู่ไหม ก็อาจจะไม่อีกหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ Gladiator เนี่ยอันตรายครับ เพราะว่าเขาเป็น Mister Negative เรียกมานี่น่าจะแรงไม่ใช่เล่น แต่ถามว่าเล่นได้ไหมผมว่าเล่นได้นะ เพราะว่ามันเจ็ด power ไง Negative ค่าสลับ cost กับค่าไล่ใช่ไหม cost กับ power ค่าไล่มันอย่างเดียวกัน แต่มันไม่มีใบไหนที่ cost เกินหกไง อาจจะเล่นได้ อืม หรือเล่นใบอื่นมันแรงกว่า เล่น Devil Venusaur กับ Space Stone เนี้ย ไว้ย้าย Devil มาได้นะ อาจจะแรงกว่าฮะ เราเล่นเพลงนี้ดีกว่า อื้อหือ แล้วเป็นทอเจนฟอสเตอร์ครับ จั่วการ์ดคอสศูนย์ โอเค turn สุดท้ายเป็นแมกนิโต้ฮะ ถ้าเราเล่นพี่บ๊อบเราจะ power เท่าไหร่ พี่บ๊อบเราจะสิบเจ็ดบวกสี่ ยี่สิบกว่า ผมว่าไหวนะ Negative อาจจะไม่สามารถ push ได้นะ เพราะว่าเรา power แรงโคตรๆอยู่ เราจะเป็นเท่าไหร่อ่ะ สี่บวกเจ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสิบห้า เป็น สามสิบ สามสิบหกเลยนะ เขาไม่ไหวเรามั่ง นอกจากเขาจะ อานิมเหรอ อานิมโดนไอรอนแมน เจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สามสิบ ผมว่าไม่ไหวเราอะ ไปดูดีกว่า สองใบครับตรงกลางนะ บวกบวกบักบักบัก เป็นว่องครับ ว่องอานิมมะ
ตัดหัวไปหนึ่งจึงงอกกลับขึ้นมาแทนอีกสอง
ยังไง เนกาทีฟหรือไอรอนแมน
เฮลไฮดรา
เป็นเนกาทีฟฮะ โอ้โห เรายังมีดวงอยู่ฮะแบบนี้ ไม่เราชนะเขามาได้ครับผม จี จี ฮะ
ชัยชนะ เราต้องสร้างสมดุลให้จักรวาล
มาลุยกันต่อครับผม เปิดเกมนี้ location แรกออกมาเป็น Danger Room อันตรายอยู่นะ ตามชื่อห้องนั่นแหละ แต่เราโซโตนไปเลย เราไม่กลัว ไม่ว่าอีกฝั่งจะเป็นถึงอาร์เลออดก็ตาม เราเชื่อมั่น เขาก็เชื่อมั่นไงว่าจะไม่โดนยิง โอเค ไปโดนยิงทั้งคู่ ยุติธรรม บ้านป้าเมย์ฮะ เรามีไซล็อก เราผ่านเนาะ เดี๋ยวไปเล่น turn หน้าฮะ เผื่อเป็นเล่นโปรเวอร์เอ็กได้ ขอเล่นสองใบทางขวา เป็น Soul Stone นะครับ กับ Power Stone นะ ผมไม่อยากจะเล่น Stone ที่บ้านป้าเมย์เหรอ ทำไมวะ เดินลาบเหรอ บ้านะ ต้องถมสวนแหละ เดี๋ยวเพิ่งเต็ม turn นี้ได้ไหม turn หน้าเดี๋ยวขอสวนก่อน ได้ไหม เขารู้ว่าเป็นเดอะลาปะเนี่ย ทำไมอ่ะ โอ้โหแล้วเขามี Soul Stone กันไว้อยู่แล้วอะ ผมว่าเราแพ้เดอะลาฟแน่นอนนะแบบนี้ อาจจะต้องเป็นกลาเดเตอร์ไปเลยเนาะ พร้อมกับอะไร ก็ต้องพร้อม Time Stone แหละ แล้วก็ Space Stone ซ้ายแล้วกัน เพื่อให้เราพอสู้ที่เดอะลาฟได้นะตอนนี้เขาเล่นเป็นห้า Energy ฮะ เป็นวิชั่นนะ อย่างนี้เราปล่อยเดอะลาฟทิ้งไปเลย ปล่อยให้เขาชนะไป นี่แต่เราเล่น Space Stone ไว้นี่หว่า นี่เราย้ายออกได้ นี่ไง แล้วตรงกลางเราก็เล่นเป็นแมกนีโต ไหม เอาจริงอยากเล่นวิชั่นมากกว่า เพราะว่าเป็นบ้านป้าเมย์อะ อย่างนี้น่าจะดีกว่าหรือเปล่า เพลย์ดีดีกว่า ทุกประการ เราย้ายไกเตอร์ออกได้ มีวิชั่นที่ย้ายได้หนึ่งทีด้วยนะเทิร์นหน้า Power Stone Tempo ตรงกลางไว้สามไม่แย่ เว้นแต่ว่าเขาจะย้ายวิชั่นออกเราเล่นเป็น Pro X เทิร์นนี้ที่ทางขวา เราก็ต้องปล่อยไป แต่เขาคิดนานเขาอาจจะไม่มี โอเคเขาไม่มีฮะ เขาเล่นเป็นน้องเจฟครับอันดับสองที่เก่งที่สุดจักรวาลกับด็อกเตอร์ดูมเลยเหรอ
ดูมอยู่เหนือทุกสิ่ง
โอ้เขารีบเล่นเหมือนกันนะเนี่ย แบบนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราเล่น แมกนีโตขวาได้ใช่ไหม ถ้าเราแมกนีโตขวาเนี่ย สิบสองลงไปเหลือสิบเอ็ดโดน Soul Stone นะ เราจะนำ นำแล้วชัวร์ๆแล้วเราก็ปล่อยวิชั่นไว้ตรงนี้ เราจะไม่เสี่ยงที่ Danger Room เล่นแมกนีโตที่ได้จาก The Love แค่นี้เราก็ชนะแล้ว ง่ายๆฮะ มาดูกัน ปุ๊บ เขาจะ เขา เรา เราจะแพ้อะไรได้บ้างอะ นึกไม่ออกเหมือนกันนะ เพราะเขาก็คงอาจจะไม่อยากเสี่ยงเล่น Danger Room ป่ะ แต่ถ้าพี่บ๊อบเขาตัวใหญ่แล้วก็แพ้แหละ ไหม หรือไม่แพ้ เขาย้ายวิชั่นกลาง เจี๊ยบกลาง ห้าบวกแปดเป็นเท่าไหร่ ห้าบวกแปดเป็นสิบสามนะ ถ้าเขาย้ายมากลางสองใบเล่นทางซ้ายเป็นพี่บ๊อบเราก็แพ้อยู่ เว้นแต่ว่าพี่บ๊อบเขาจะโดนยิง นั่นแน่ หรือเขาเล่นจะเล่นอะไรออดตามชื่อเขาหรือเปล่า เป็นไอไลออดจริงๆไง ก็หมายความว่าเราชนะครับผม จี จี ฮะ
ชัยชนะชะตาลิขิตไว้แล้ว
มาลุยกันต่อครับผม เปิด turn ที่หนึ่ง โลชั่นแรกได้มาเป็นฐานปฏิบัติการอเวนเจอร์ Time Stone เรายังไม่อยากเล่น turn แรกๆเนาะ ไม่คุ้มครับ ราคาโอเค ผมเลือกที่จะไม่เล่น เพื่อที่จะตัดโอกาส ในการ พุท Time Stone ลงไปขอบคุณครับ อะไรครับเนี่ย แกร้องไห้ Negative Zone เหรอ ผมเปลี่ยนทิ้งเลย เดี๋ยวเปลี่ยนฐานไม่เอาอะ เปลี่ยน Negative Zone ทิ้งดีกว่า เราเป็น deck Thanos นะเราอาจจะต้องสแปมหินเยอะ โอเค ฐานทัพเดียโบดีมาก ทำลายฐานปฏิบัติการอเวนเจอร์ให้หน่อย โอ้กิกันโตตรงเริ่มเลย โอเคครับ สุดยอด สั่งได้ครับแบบนี้ ค่อยคุยกันได้
คู่ต่อสู้สนับ
เขา snap ว่ะคุณ ทำไม เราเล่นเป็นโซกับไซล็อกเนาะ แรมขึ้นไป เอาเป็น power ด้วย Invisible Woman นะ เป็น deck เฮล่าโมดอกหรือเปล่า เพราะ turn ที่สี่เขายังเล่นทันไง แต่นี้มีหก Energy เราเล่นเป็นแมกนิโต้ได้ ไหวไหมแมกนิโต้ไหวแหละ turn สุดท้ายฮะ เราต้องชังชีทิ้งเนาะ มาดูกันนะว่าเราจะไหวกับ combo เขาหรือเปล่า เป็นไอออนแลด เอ้าไม่ใช่โมดอกอ่ะ ผมได้โมดอกเหรอ ถามจริง เกมนี้แพ้ก็ต้องลงอ่ะบอกเลย โอ้โห
จงกลับมา
เตรียมใจไว้ให้ดี
เหล่าสมุนของ
ฉันคือ
<laughs>
ไอออนแมน
เฮ้ยผมชอบ ไอออนแลดเขาได้โมดอก สุดยอด เอา เอาเลย จี จี ครับ
ชะตาลิขิตไว้แล้ว
มาต่อนะครับ ขอแก้มือตาเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ตาเมื่อกี้มันสุดจริงว่ะ เฮลคิเช่นครับตัวหนึ่ง Energy ได้เป็น Time Stone เก็บไว้เล่นได้นะ turn ที่ห้าเรามีวิชั่นด็อกเตอร์ออคโตพุสรองรับอยู่แล้ว ผมไม่ชอบเล่นเป็นด็อกเตอร์ออคโตพุสมากกว่านะ เพราะว่าสนุกกว่าไง ไม่รู้ว่าจะได้เจอกับอะไรอะ แต่เรียกมาเลยไง เรียกมาคุย เพกาซัสโปรเจกต์ครับ อย่างนี้สบายแล้ว เล่นด็อกเตอร์เลยนะ ทางขวา ไปลุ้นเอา Time Stone ต้องเล่นเลยหรือเปล่า เล่น turn สอง turn สาม จะมีสี่ไม่ต้องเล่น เอาแค่นี้พอ เรียกด็อกเตอร์ด็อกเตอร์มาคุยบนมือมีอะไรมีกี่ใบไม่รู้อะมีกี่ใบนะ มีเจ็ดใบฮะ เพราะเขาจั่วมาเนาะ Time Stone เอ้ยไม่ใช่ Time Stone Mind Stone ฮะ เจอด็อกเตอร์เรียกมาคุยเขาเล่นสามใบ แบบนี้มือเขามีสี่ใบพอดี เรียกมาคุยเลยสี่ใบบนมือฮะ เป็นน้องเจฟฮะโอโคเยบัฟเด็กฮะ เป็นชางคีฮะติมาที่ด็อกเตอร์เรานะแล้วก็ Soul Stone ว้าว โปรเซสก็ปิดไปเลย นิกุไม่รู้ฮะ เปลี่ยนเป็น Demon Power Stone กลายเป็น Demon เรียบร้อย โอเค
คู่ต่อสู้สนับ
เรามี Time Stone ที่เล่นได้ เอาจริงเล่น Time Stone ก็ไม่แย่นะ แล้วเราเป็นแมกนิโต เติมหน้าครับ เป็นอาร์เมอร์ฮะ เอาเล่นตัวใหญ่ได้นะ ถ้าเป็นพี่บ๊อบมาก็จะดีมาก แต่เอาเป็นแมกนิโตก่อน เราไปย้ายชางชีเข้ามา โอ้โห มือไม่ดีเลยแฮะ อาจจะต้องเล่นแล้วฮะ ไม่งั้นเราไม่ได้จั่วเนาะ ต้องเล่นเป็นเดวิลไดโนเสาร์ครับ แต่ไว้ใจได้ว่าไม่โดนทำลายแน่นอนนะ เพราะว่าเรามี เอ้ยเขาเสียชางชีไปแล้วนั่นเอง เราจะแพ้แค่พี่บ๊อบของเขานั่นแหละ พี่บ๊อบเราก็ไม่มา ยังไงดี ผมว่าไปดูได้ ไปดูว่าพี่บ๊อบเขาใหญ่แค่ไหน ไม่ ผมไม่เล่นด้วย เล่นแล้วไม่คุ้ม ทางซ้ายจะ power ลด ผมอยากรู้ว่าเขาจะปิด เอ้า เขายอมแพ้ไปแล้วฮะ จี จี ครับผม
ชัยชนะ